รับซื้อเหรียญสิบบาท วาระที่หก การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์รับซื้อเหรียญนะครับ ในวันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจ นั่นก็คือ เหรียญการแข่งขัน กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม นะครับ หรือเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะครับ เหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญ สิบบาทที่ลักษณะเท่ากับเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญ สิบบาทหมุนเวียนทั่วไป ขนาดเท่ากันเลยนะครับ แล้ว เหรียญนี้มีน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม นะครับ มีการครบรอบวาระนะครับของเหรียญที่ระลึกเนี่ยวันที่ หกถึงยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ และก็มีการประกาศออกใช้งานจริงนะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ในปีพุทธศักราชเดียวกันนั่นเอง จำนวนการผลิตมีทั้งหมด แปดล้านยี่สิบสอง เหรียญด้วยกันนะครับ ถือว่ามีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เอาละมาดู ด้านหน้าของเหรียญกันนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ สิบบาทนะครับ วาระที่หกนี้นะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างนะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ นะครับ เดี๋ยวขอพลิกกลับไปที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ และเราจะเห็นกัน พลิกกลับมาที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีตราสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม นะครับ ด้านขวาเป็นรูปสัญลักษณ์ มีข้อความว่า สิบ บาทไทยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ มีข้อความว่า สิบ บาทที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ด้านล่างมีรูปสัญลักษณ์มีข้อความว่านะครับ สิบสาม ที เอช Asian Game Bangkok นะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ จะมีข้อความประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเป็น ช่วงวันนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม นั่นเอง นะครับ นั่นเอง เหรียญนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะของเหรียญในชนิดราคาอื่นนั้นไม่มีนะครับมีเหรียญชนิดราคาเดียวนั่นคือ สิบบาทโลหะสองสีวาระที่หกนะครับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสามเนี่ยครับนั่นเป็นหนึ่งในเหรียญที่น่าจับตามอง นะครับนั่นเองนะ เป็นเหรียญที่น่าจับตามองนั่นเองสำหรับเหรียญนี้นะครับมีการประกาศรับซื้อนะครับ ในราคา สี่พัน บาทนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ สี่พัน บาทตกเหรียญละสี่สิบบาท นะครับ รับซื้อหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญ สี่พัน บาทหนึ่งร้อยเหรียญ สี่พัน บาท ถามว่าทำไมต้องรับซื้อในมูลค่าหลัก ในจำนวนที่มากนะครับหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปเนื่องจากว่า ถ้าเรารับซื้อทีละเหรียญสองเหรียญเนี่ยนะครับค่าขนส่งหรือหรืออะไรพวกนี้มันไม่คุ้มกันนะครับเพราะนั้นรับซื้อก็ รับซื้อทีเดียวเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบ ยู เอ็น ซี ด้วยนะนะครับแบบไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับในราคานี้ ใครมีก็ลอง ลอง โทรมาเช็คดูนะครับ เหรียญกษาปณ์ในซีรีส์ เหรียญสิบบาทนะครับโลหะสองสีนี้ ถ้าเราจะเห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด หกสิบเอ็ด วาระด้วยกันนะครับกระจายกันไปซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันทั้งหกสิบเอ็ดวาระเลยนะครับแล้วก็จะมาบอกมูลค่าราคาที่คาดว่านะครับกัน อย่างผมเนี่ยซื้อมาเพื่อสะสมนะครับโดยเฉพาะ นะครับตั้งใจว่าจะไม่ได้ขายหรอกนะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่นะ เหรียญกษาปณ์พวกนี้นะครับจะปะปนกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับบางครั้งเนี่ยผมเห็นเลยว่า มันไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับมันเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน วาระต่างๆนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้จากด้านหลัง คือถ้ามองเผินๆจะ เห็นว่าคล้ายกันเลยนะครับลักษณะของเหรียญคล้ายกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปแต่ถ้าเรามองดีๆและเพ่งดีๆจะเห็นว่าลักษณะนะครับของด้านหัวด้านก้อยนะครับจะแตกต่างไปนะครับจะไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนเพราะนั้นต้องสังเกตดีๆนะครับแต่ถ้าเรามองผิวเผินนะครับก็เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนแหละนะแล้วก็ ใช้จ่ายได้ตามปกติตามกฎหมายนะครับเป๊ะๆเลยนะไม่ต้องกลัวว่าเหรียญพวกนี้ ใช้จ่ายไม่ได้หรือใช้งานไม่ได้ไม่ใช่เหรียญพวกนี้มีมูลค่าทางกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ใช้ งานได้นะครับนั่นเอง จึงไม่ต้องกังวลไปนะครับ